สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมครับ วันนี้นะครับนี่อยู่ที่ นะครับแปลงหญ้านะครับนี่ นะครับมาทำความสะอาดตัดหญ้าครับเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด นะครับหญ้ารกมากเลยนะครับเป็นวัชพืช นะครับมีหลายอย่างเลยวัชพืชพวกหญ้าพวกไรงอกเนี่ย นะครับมันเป็นแปลงหญ้าที่เขาปลูกให้วัวนะนะครับผมก็มาทำความสะอาด นะครับแล้วมีวัชพืชตัวหนึ่ง นะครับที่ผมไม่ชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนี้นี่มันปลูกนะครับที่พวก ที่ผมมาปลูกอันนี้นะหญ้า หญ้าอะไรนะหญ้าหวานอิสราเอล นะครับ นั่นแหละนะไว้ปลูกให้วัวแต่ว่าพวก วัชพืชอื่นมันขึ้น มันขึ้นเร็วมันขึ้นแซงอ่ะมันขึ้นจนท่วม นะครับทำให้หญ้าพวกนี้มันไม่สามารถขึ้นได้ นะครับเลยทำให้รอดบ้างตายบ้างเนาะเพราะว่า ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ วัชพืช เยอะมากๆนี่ นะครับทุกคนคงจะรู้จักก็คือไมยราบนั่นเองนะครับหญ้าไมยราบ นะครับบางครั้งอะไรนะผมเคยไปเจอคลิปว่าเออไมยราบไม่ใช่แค่ วัชพืชก็จริงเลยนะครับถ้าเราเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้ามันอยู่ในจุดที่เป็นประโยชน์มันก็ สามารถที่จะเป็นยาได้เป็นสมุนไพรได้แต่สำหรับผมไม่ครับ ผมไม่ชอบมากๆเลยไมยราบเนี่ย นะครับแล้วก็ไอ้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย ไอ้ต้น อะไรเนี่ยสาบแรงสาบกา ไอ้อะไรนี่แหละสักอย่างนะครับหลายชื่อ นะครับไม่ชอบเลยเป็นวัชพืชที่ นะครับเกิดง่ายตายยาก นะครับเกิดง่ายตายยากมากไมยราบเนี่ย เกิดนี่โอ้โหง่ายมากเลยพอตายเนี่ยกว่าจะตายมันยากจริงๆนะครับกำจัดหลายรอบแล้วก็ไม่ตาย นะครับ แต่ดีนะที่ว่าเออได้ซื้อเครื่องตัดหญ้ามานะครับผมก็ได้มาตัดนี่ตัด ไปได้ประมาณ ครึ่งแปลงแล้วครับนี่ค่อนข้างใหญ่นะแปลงเนี่ย แปลงปลูกหญ้านะครับค่อนข้างใหญ่ตัดได้ไปประมาณครึ่งแปลงแล้วครับแต่ว่าน้ำมันหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาตัดต่อ นี่มันดูดูดูครับเนี่ยมันขึ้น รกมากๆเลยเนี่ยนะครับขึ้นจนท่วม ท่วมเขาเนี่ยดูขาผมครับ ไหนอะ ดูนี่ สูงเท่าบูทผมเลยเนี่ยนะครับโอ้โห แบบอือหือ มันเป็นดงไมยราบเลยนะครับเนี่ยกำจัดยากด้วย แต่ก็ถึงตัดไปมันตายหรือไม่ตาย แต่ก็ยังดีกว่ามันให้ขึ้นรกนะครับเพราะว่าการทำการกระทรงการเกษตรการ ปลูกพืชปลูกผัก นะครับมันก็ต้องมีหญ้ามีวัชพืชเป็นปกติ นะครับเราก็ต้องดูแล นะครับใส่ใจเขาหน่อย นะครับนี่แล้วก็ค่อยมาทำความสะอาดต่อนะครับ ตรงนี้จริงๆก็เยอะเหมือนกันครับนี่เยอะมาก ขึ้นแบบอย่างนี้แหละขึ้นแบบอย่างนี้แหละนะครับขึ้นเต็มเลยอ่ะเป็นดงไมยราบเลยนะครับ แล้วก็ได้ให้เขามาไถออก นะครับนี่ก็ค่อนข้างดีขึ้นไปอย่าง นะครับนี่ตรงนี้ผมก็ได้ตัดแล้วครับเป็นหญ้าคาหญ้าคาก็เหมือนกันครับ เป็นวัชพืชอีกอย่างหนึ่งที่ผมเบื่อ ที่ผมไม่ชอบนะครับไม่ใช่เบื่อสิที่ผมไม่ชอบอีก อีกชนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันก็กำจัดยากตัดไปก็งอกใหม่ตัดไปก็งอกใหม่เพราะว่ารากเขานะครับมันเต็มนี่แหละ รากเขาขยายได้เยอะแต่ว่าหญ้าคานี่มันก็รากเขามีประโยชน์นะผมเห็นอะไรนะ ผมเคยดูวิดีโอนะครับ เออรากหญ้าคานำไปทำยาสมุนไพรนะครับก็แล้วแต่คนจะถนัด นะครับนี่ อยู่ที่ดิน นะครับของลูกพี่ลูกน้องผม นะครับผมมาทำให้นะครับพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกัน ตรงนี้อนาคตอาจจะเป็นสวนเกษตรผสมผสานก็ได้ใครจะรู้นะครับนี่ นะครับนี่ครับผมจะมากำจัดวัชพืชอีกนะครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมาตัด ดีนะที่มีน้ำเนี่ยปลูกอะไรถ้า มีน้ำมันก็รอดหมดเลยนะครับเพราะว่าน้ำก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับในการเกษตร นะครับผมมีน้ำคือชีวิต นี่ครับ นะครับก็ค่อยกำจัดต่อแต่หญ้าถ้าไม่ได้น้ำก็ยังมีชีวิตอือหือเก่งจริงๆ ขนาดคนเราเนี่ยแค่วันเดียวไม่ได้ดื่มน้ำโอ้โห จะ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่มีชีวิตรอดจะตายอะนะครับขออนุญาตพูดอย่างนี้หน่อย นะครับนี่เราทำความสะอาดครับวันนี้ นะครับโอ้อากาศร้อนมากเลยครับที่ไหนเป็นยังไงบ้างฝนตกหรือเปล่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร นะครับสามารถมาบอกกันได้นะครับ ส่วนที่นี่โอ้โหผมรอฝนครับฝนไม่ตกสักทีเนี่ย อะไรเนี่ย นะครับไม่ยอมเห็นใจกันบ้างเลย พอฝนตกก็ตกทีเดียวก็หลายวันเกิน พอฝนไม่ตกก็ทิ้งช่วงนานนะครับแต่อย่างว่าเนาะธรรมชาติเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ นะครับเราก็ต้องยอมรับและปรับตัวให้ทันนะครับ นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ นะครับผม นี่ครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ